เทปที่หนึ่งของที่ต้องเอาไปแล้วต้องเอามา
นะมิสเตอร์บีนลูกหนีไม่น่าซื่อเลย
อัดแล้วนะเนี่ย record แล้ว
เราก็จะเอาอย่างเงี้ยแหละออก
ก็เรียวอีก
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมวันนี้เป็น
สวัสดีครับ
Podcast และวิดีโอ Kitty and the Gang นอกสถานที่
เรามาอยู่ที่คอนโด
ตอนนี้เราอยู่ที่คอนโดแห่งหนึ่งกลางเมืองเชียงใหม่
ครับ
คือเขาก็ไม่ต้องอยากรู้หรอกมันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษ
แต่ฉันจะบอกว่ามันไม่ใช่บ้านฉัน เพราะว่าแฟนพันธุ์แท้จะรู้ว่ามันสะอาดเกินไป สำหรับวันนี้เราจะมาพูดเรื่อง
ชานะครับชา
อะไรนะ ของที่ต้องเอามาและต้องเอากลับจากประเทศอังกฤษ
ใช่ครับ
ในที่นี้ไม่พูดถึงเงิน ไม่พูดถึงพาสปอร์ต ไม่พูดถึงเอกสารทางราชการที่ต้องใช้ พูดถึงของใช้และของที่ทุกคนคิดว่ามันควรค่าแก่การซื้อกลับมานะคะ
อืม เอาง่ายๆก็คือนอกเหนือจากปัจจัยหลักสิ่งที่ต้องเตรียมไปอยู่ในคลิปคนอื่นอยู่แล้วอันนั้นอ่ะ
อะไร ที่ต้องเอาไปและอะไรที่ recommend ให้ซื้อกลับมา
ใช่ครับ วงเล็บว่าในมุมมองของแต่ละท่านที่นั่งตรงนี้นะครับ3ท่านซึ่งอาจจะผิดจะถูกก็แล้วแต่ครับ
ค่ะเราจะมาเริ่มกันที่มิสเตอร์บีนก่อนนะคะ
เริ่มกันที่ สวัสดีครับ Mr. Bean how are you today you alright
เนี่ยบูลลี่เนี่ย <laughs> ใหญ่กูเรื่องนี้นะ
เริ่ม
ไม่ตัดออกนะคือไปอย่างนี้เร็วเลยขี้เกียจตัด
เขาจะรู้ว่าใครอ่ะนี่ไงดี
เริ่มค่ะ
ทำอะไรเหรอ
คุณพี่มีคิดว่าอะไรคะ
ทำอะไรนะ
สิ่งที่ต้องเอาไป
อ๋อ
กับสิ่งที่ต้องเอากลับมา
เอาไปก่อน
เอาทีละอย่างก่อนสิเอา
เอาไปก่อน
สิ่งที่เอาไปอังกฤษ
ไปก่อน ก็ ผมเอาเป็นยาได้ไหมอ่ะ
ได้
ได้
ผมว่าต้องเป็นยาครับ ยาจริงๆแล้วการเอายาไปประเทศต่างๆโดยเฉพาะประเทศอังกฤษเนี่ยต้องมี prescription จะซื้อยาไปเองเนี่ยจริงๆถ้าโดนตรวจแล้วจะผิดกฎหมายนะเพราะว่าเป็นของที่ต้อง declare นะครับ
นั่นน่ะสิเนอะ
นำมาพูดนี้จะเป็นการยุยงให้ทำผิดกฎหมายหรือเปล่าเนี่ย
ยาพูดเหมือนแอร์โฮสเตสได้ไหม ในปริมาณที่เหมาะสม
ก็ไม่ได้ถ้าในปริมาณที่เหมาะสมแค่ไหนก็ไม่ได้นะเม็ดเดียวเนี่ยอาจจะได้แต่ว่าถ้าเอาไปเนี่ยไม่ได้ก็ประเทศส่วนมากเนี่ยระบบก็คือ ยาเนี่ยจะโดนสั่งต้องมีใบสั่งหมอใช่ไหม เพราะฉะนั้นเวลาจะไปหายาที่ต้องมีใบสั่งหมอในประเทศอังกฤษก็จะยากเพราะว่าเราต้องไปหาหมอเพื่อได้ใบสั่ง แล้วการทำทรีทเมนต์ของหมอส่วนมากใน guideline เขาไม่เริ่มที่การสั่งยาเขาจะเริ่มที่การปรับปรุงเหตุผลที่เกิดการป่วยนั้นก่อนใช่ไหม
อืม
ไอ้เจ็บไข้ได้ป่วยธรรมดาเนี่ยก็คงไม่ได้ยามากินหรอกมันก็ไปพักอยู่บ้านถูกไหมครับเนาะที่เรารู้กันอยู่แล้ว
อ๋อ ในฐานะที่พี่มิกไปหาหมอมาแล้วหลายครั้ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะไปซื้อยาที่ต้องการเนี่ยก็ไม่สามารถซื้อได้เองเนาะก็เพราะฉะนั้นการจะไปเอา
อืม
prescription จากหมอก็เป็นไปได้ยากอีกนะครับเราก็เลยจะมักจะแนะนำกันนะทุกๆคนก็น่าจะรู้ดีว่าเป็นกฎว่าเราก็เตรียมยาไปด้วยถามว่ายาที่จะไปต้องเป็นยาอะไรบ้างนอกจากยาโรคประจำตัวก็คือยาอันพึงที่จะมีที่เรามักจะกินกันในไทยก็เช่น
อืม
อันนี้เราไม่พูดถึงพาราเนาะ ก็ของผมเนี่ยจะต้องมียาตระกูลอะม็อกซิลินเสมอ เพราะว่าเป็นคน เจ็บคอ
ติดเชื้อบ่อยเหรอคะอ๋อ
ติดเชื้ออะไรพวกนี้บ่อยแต่เราก็ต้องทำตัวนะให้มันแข็งแรงใช่ไหมครับก็ไม่ได้กินมานานละไม่ได้กินมานานละแต่ก็ต้องเอาไปเผื่อไว้เพราะว่ามันปวดแล้วมันทรมานเนาะ
ถ้าเป็นพี่แกงก็คือ
ผม
ยาแก้ท้องเสีย
ยาแก้ท้องเสียที่นู่นก็มีขายแต่ว่าซื้อที่ไทยไปมันถูกกว่า มันคือตัวเดียวกันอย่างผมใช้อีโมเดียมผมท้องเสียบ่อย เออก็ใช้อีโมเดียมที่นู่นประมาณ3 ปอนด์
อันนี้คือไม่มี
แต่ที่ไทย
prescription
เออไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
ที่ไทยมันปอนด์เดียวราคามันปอนด์เดียว ประมาณนั้น ตัวยาเดียวกันเลยยี่ห้อเดียวกัน
เราก็เอายาธาตุไป
ยาธาตุน้ำขาว
ตากระต่ายบิน
ไม่ได้สปอนนะแต่ว่า
ซึ่งมีขายที่ร้านไทยแต่มันแพง
อืมก็เท่าตัวเนาะ
จริงๆกินกาวิสคอนก็ได้ผลิตจากประเทศอังกฤษ
เออเออเออ
กินยาห้ามขาวเพราะอะไรเป็นอะไร
โรคกระเพาะค่ะ
กาวิสคอนไม่ใช่เป็นโรคกระเพาะนะ
ลดกรดไหลย้อน
อืม
ไม่รู้แต่มันกินแล้วหายก็กินไปค่ะ
โอเคไม่ต้องบอกคุณผู้ชมไว้ไง
อ๋อคุณผู้ชมน่าจะฉลาดในเรื่องนี้
ทำไมจะพูดอย่างนั้นนะ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว
ฉันจะกินมันอร่อย
ในส่วนของพี่กวางคือเตรียมอะไรนะแค่มะขามก็คือจบไปใช่ไหม
ฮะ อ่า
มีอะไรอีก
นี่พูดเรื่องยาไงเสริมของมิกว่าถ้าเป็นเราเราจะเอายาอะไรไปนะ
เออ
ใช่
เราพกเบตาดีนไปด้วยแหละซึ่งจริงมันก็มีขายแต่ว่าก็มันไม่ได้ใหญ่แล้วมันก็ไม่ได้หนักอะไรเราก็เลยเอาไปอะไรเงี้ย
เตรียมไปดีกว่า
เพราะว่าเราเป็นคนเลือดออกบ่อย
ไอ้ ผ้าอนามัยนี้เป็นเวชสำอางไหม
อันนี้ก็ต้องเอายาแก้หลอดน้ำร้อนลวกไป
พวกผ้าอนามัยนี้เป็นเวชสำอาง
เออขออยู่ในหมวดยาด้วยได้ไหมนั่นคือผ้าอนามัย
อืม
อ๋อที่เราไม่มีขายเหรอ
ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะรู้ว่าผ้าอนามัยแต่ละประเทศมีความแตกต่างกัน
อ๋อ
ผ้าอนามัยที่ไทยเนี่ยจะเน้น
ได้แฮมเปเปอร์แล้วเนี่ย
การแผ่ขยายยิ่งใหญ่ มีปีกขอบกว้าง อะไรเงี้ย
เดี๋ยวภาพขึ้นมา
ผ้าอนามัยที่ญี่ปุ่นก็เหมือนกันแต่ผ้าอนามัยที่อังกฤษเนี่ยมันจะเน้นแผ่นเล็กเพราะว่าผู้หญิงที่อังกฤษเน้นใส่แบบ สอด มากกว่าแบบแผ่น เพราะฉะนั้นมันก็เลยถ้าเราไม่ถนัด แล้วถ้าเราใช้ผ้าอนามัยแบบไทยไปที่นู่นเราจะไม่สบายใจ แต่มันก็ไปอยู่หลายปีคงไม่มีใครหอบเอาผ้าอนามัยไปหมดเนาะพอไปถึงก็ไปซื้อนั่นแหละแต่มันก็อยู่ในหมวดยานิดหน่อยค่ะ
ข้อต่อไป เราใช่ไหม
ของที่ต้องเอาไป
ของส่วนผมของผมเนี่ยเป็นผมเป็นกราฟิกใช่ไหมสิ่งที่ต้องเอาไปก็คืออุปกรณ์ศิลปะต่างๆ ที่ที่นู่นมันค่อนข้างจะสูงมากเช่น ปากกาพู่กัน สินค้าที่เป็นของญี่ปุ่นอ่ะส่วนใหญ่ผมใช้สินค้าที่มันเป็น อย่าง Pentel Brush Pen อย่างเงี้ย มันค่อนข้างแพง8-9 ปอนด์อ่ะ
แล้วมันไม่มียี่ห้ออังกฤษเหรอ
ยี่ห้ออังกฤษไม่เขาไม่นิยมใช้พู่กัน ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันไม่มีอ่ะ ไม่มีพู่กันส่วนใหญ่จะเป็น พู่กันในงานศิลปะไปเลยเช่นงาน paint รูปเหมือนจริงอะไรเงี้ยผมพูดไม่ถูกนะมันจะเป็นพู่กันสำหรับสีอะคริลิกสีน้ำมันเงี้ยแต่ไม่เป็นพู่กันหมึกจีนอ่ะ เออผมก็ต้องเตรียมไปผมเตรียมไปหลายด้าม
ของสง่ามายุระใช่ไหม
ไม่ใช
ซึ่ง่เรารู้เลยนี้ว่าสง่ามายุระไม่ได้เป็นเจ้าของ
เป็นช่าง อะ
บริษัทสง่ามายุระเออ
เอาเหรอ
นอกไปละนอก
เอาเหรอ
เออน่ะนั่นน่ะตัดไป
ก็เตรียมไปอะไรที่มันเป็นของเอเชียแล้วกัน ถ้าใครคิดว่าแบรนด์ที่ตัวเองใช้อยู่อ่ะ ก็ควรเตรียมไป
อืม
โคปิกเนี่ยแพงที่นู่นแพงมาก
แต่มันมีปากกาคล้ายๆกันแต่เป็นยี่ห้อวินเซอร์นี่นะ
วินเซอร์ผมลองละอย่าวินเซอร์จะเข้าก็เข้าได้นะแต่ว่าผมลองแล้วมันผมไม่ถนัดมันมีมัน
แล้วมาด่าเขาเขาคงไม่เข้าอ่ะ
ยังไม่ได้ด่าเลยกำลังจะพูดอยู่มันเป็นเชื้อน้ำมันมันมีความ
อ๋อ
ทะลุทะลวงกระดาษแล้วผมไม่ได้ใช้กระดาษที่หนาไงเออผม
อ๋อ
ไม่ถนัดเพราะว่ากระดาษหนาเนี่ยมัน stroke ผมมันเร็วไงอันนี้มันเป็นเทคนิคส่วนตัวเนาะแต่ว่าคนที่แบบ
อืม
อยากให้สีมันแบบสดเงี้ยวินเซอร์มันก็ตอบโจทย์ผมส่วนตัวผมใช้โคปิกไง อะไรแบบนี้ครับที่นู่นก็มีหลากหลายให้เลือกแต่คนที่ชอบอะไรที่เป็นญี่ปุ่นผมแนะนำว่าซื้อที่ไทยไปถูกกว่าเยอะที่นู่นก็มีขายแต่แพงมากครับ
อืม อืม
ส่วนของพี่กวางครับ
อืมอะไรที่ต้องเอาไป ที่จำเป็นมาก
อ่ะกูก็เดี๋ยวขึ้นไปหมดละ
ไม่มี
ๆเออ สำหรับเราอาจจะเป็นพวกเครื่องเขียนน่ารัก
อ่าคล้ายๆผม
เออแต่ว่าของพี่แก๊งมันเอาไว้ทำงานใช่ไหมล่ะแต่ของเราไม่ได้เอาไว้ทำงานซึ่งถามว่าไม่มีของพี่แก๊งไม่มีทำงานไม่ได้
ใช่
แต่ของเรามันไม่เกี่ยวคือไม่มีก็ยังทำงานได้แต่ว่ามันแค่แบบให้ความรู้สึกว่าเวลาอ่านหนังสือหรือว่าเขียนแล้วมันจะสนุกหรือว่ามันจะสบายใจขึ้นอย่างเช่น เราไม่ชอบใช้ปากกาไฮไลท์ที่เป็นสีสดเกินไปต้องเป็นปากกาไฮไลท์สีพาสเทล
อ๋อมันพาสเทลมันจะโซนเอเชียจะใช้
อะไรอย่างเงี้ย ที่อังกฤษไม่มีขายหรือว่า Post-it ที่เป็นยี่ห้อ Post-it เลยอย่างเงี้ยก็แนะนำว่าให้ซื้อจากไทยไปเพราะที่อังกฤษแพงเวอร์ แล้วก็ Post-it ที่น่ารักก็ไม่มีขายคือง่ายๆว่าที่อังกฤษมันไม่มีร้านเครื่องเขียนกุ๊กกิ๊ก
อืม อืมอืม
ถึงมีมันก็ไม่ได้น่ารักแบบที่เราชอบอะไรเงี้ย
อืม
มีอยู่แบรนด์หนึ่งมั้งที่เป็นของแบบสวีเดนหรืออะไรเงี้ย
มิกิเหรอ
คิกิอะไรสักอย่างเนี่ยเออ
คิกิ
จำไม่ได้ว่ามันเป็นของประเทศอะไรแต่นะอันนั้น
รุนแรงเหลือเกิน
ก็ได้แหละแต่ว่าก็พอทดแทนได้แต่ว่าถ้าจะแบบเอาไปเพื่อให้การเรียนสนุกสนานขึ้นอะไรอย่างนี้
ผมขอเสริมว่าผมมองว่าเครื่องเขียนที่โน่นเนี่ย concept มันคือเป็นแค่ของใช้ที่ฟังก์ชัน มันก็เลยไม่สวยแล้วมันก็จะเน้นราคาถูกแล้วก็ใช้งานได้นะ
มันไม่ถูกด้วยนะมันแพงด้วยนะ
พี่กวางไปดูสิ่งที่ไม่ใช่ของที่เขาใช้กันหรือเปล่าก็เนี่ยมันเป็นของที่เกินฟังก์ชันอะ
อืม
อืมอาจจะ
อย่างปากกามันต้องเป็นปากกายี่ห้อนั้นนะที่ใช้กันทุกสำนักงานเคยเห็นไหม
ถ้าเธอซื้อปากกาที่พาวแลนด์เงี้ยก็อาจจะถูกก็ได้อืม
อ่า ถูกก็ทุกสำนักงานจะเป็นอย่างนั้นไงมันคือเครื่องใช้
อืม
standard Post-it ก็เป็น Post-it แบบนั้น standard ใช่ไหมซึ่งมันจะฟังก์ชันนะแล้วมันก็จะ
อืม
มัน ผมว่ามุมหนึ่งมันจะทำให้เราโฟกัสที่เนื้องานเนาะ
จ้ะค่ะใช่ค่ะ
ไม่ผมมองว่าทำอย่างนี้เนาะเขาก็จะสนใจกันว่ามึงเขียนว่าอะไรไม่ได้สนใจว่าปากกาสีอะไรหนาแค่ไหนหรือว่าสวยไหม
อืมอืม อ๋อ อืม ใช่ใช่
ทุกคนจะถือปากกาเหมือนกันอะเบิกมาจากสำนักงานได้เหมือนกันใช่ไหม
อืม
ในขณะที่ทีมงานทางฝั่งตะวันออกเนี่ยเราจะสนใจเรื่องพวกนี้มันก็จะมีเยอะกว่า
มันจะมีความแบบว่า
ตลาดมันใหญ่กว่า มันก็เลยถูกกว่า
ไม่มีร้านอะไรนะ Paper Chase ใช่ไหมที่พอจะขายเครื่องเขียน
อืม
ที่น่ารัก
เป็นตามแบบ season
เออ
เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
แต่ว่า
เป็นคอลเลกชันอ่ะ
แต่ที่อังกฤษมันให้ความสำคัญกับเช่นการ์ดซึ่งบ้านเราไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ย อืมก็นั่นเป็นเรื่องของ
อืม จบหรือยัง
ความ
กิจกรรม
การนี่จบยัง
กิจกรรมของ แต่ละบ้านอืม
ต่อไปสิ่งที่พอเรารู้ว่าต้องเตรียมอะไรไปละของแต่ละคนสิ่งที่
ที่จะบอกว่าที่เราพูดถึงอันเมื่อกี้หมายถึงว่ามันเป็นของที่เรารู้สึกว่าที่นู่นมัน ถึงมีขายก็อาจจะหนึ่งแพงสองซื้อยาก แต่ว่าอย่างอื่นที่เราไม่แนะนำให้เอาไปเพราะว่าถ้ามีตังค์มันก็มีขายหมดใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ที่เราจะพูดต่อมาก็คืออะไรเอ่ยที่เราแนะนำให้
เอากลับ
ซื้อกลับมาเถอะ
อ่า ผมมีละ
หรือว่าขนกลับขนใส่กล่องลงเรือมันก็ได้ซึ่งแต่ละคนก็จะต้องมีความชอบไม่เหมือนกันเพราะทุกคนอาจจะรู้สึกว่าของที่เรากลับมาเป็นของปัญญาอ่อนที่แบบเอากลับมาทำไมอะไรเงี้ยนะเราก็จะไปเริ่มที่พี่มิกนะคะ
โอเคที่มีใช่ครับ
อีกแล้วเหรอ
<laughs> ตามเรียงไง
พี่มิกได้ขนถ้วยโถโอชามกะละมัง
ผมว่ามันต้องแยกเป็นสองอย่างนะก็คือของที่เรา process เนี่ยมันเป็นของที่เราใช้อยู่นะ
อ่า
ผมเนี่ย process ของเยอะมากอีกประเภทหนึ่งก็คือของสะสมที่เราซื้อมาเพื่อ
อืม
อืมโอเคแยกประเด็นนี้ก็ง่ายดีอ่ะ
สะสมใช่ไหม
ค่ะ
ของที่ process ที่ใช้อยู่เนี่ยก็นอกจากเสื้อผ้านี่เราคงไม่นับเนาะ
อืมอืมถือว่าทุกคน
อืม
อาจจะไม่มีราคาแต่ว่าเราของมันของมันใช้อ่ะนะ
ก็มี
อืม
ก็จะเป็นพวกอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ไม่รู้
อ้าว
ถ้วยไงเห็นเธอไปเหมามานี่
ถ้วยแก้วอะไร
ก็อันนั้นของสะสมไง
books
ก็พูดถึงของ
ก็เรากำลังพูดเรื่องไง
พูดถึง
หนังสือ
เออ books
อ๋อ
เพราะว่าอังกฤษเนี่ยหนังสือจะถูกมาก
อืม
ถามว่าถูกนี่เทียบยังไงเทียบที่ข้าว
อ่า
อังกฤษนี้เรากินข้าวกันเนี่ยมื้อทั่วไปเนี่ยถ้าเทียบที่ร้านนี่ประมาณ 5-10 ปอนด์เนาะ
อืม
หนังสือที่อังกฤษขายหนังสือพ็อกเก็ตบุ๊กมาตรฐานเนี่ยจะออกที่เล่มละประมาณ9ปอนด์10 ปอนด์ก็เท่ากับค่าข้าวหนึ่งมื้อ
อืมอืม
แต่ดีไปกว่านั้นก็คือพอมันหนังสือมันออกเยอะมากไม่กี่เดือนมันจะกลายเป็นหนังสือเก่า
อ
แล้วสภาพดี
ื ม
มันก็จะกลายเป็นหนังสือมือสองสภาพดีมาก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 
มือสอง อยู่ใน eBay ก็เยอะเนอะ
อ๋อ
อยู่ใน eBay ราคาจาก10ปอนด์ไปเหลือ2ปอนด์หรือ1ปอนด์กว่าใช่ไหม
สองปอนด์ใช่ เราได้มาด้วยอ่ะ
ซึ่งมันถูกมากแล้วมันดีมาก ผมจะมีเยอะมากหนังสือพวกเนี้ยซึ่งเราก็จะอันนี้มันคือ
อืม
pocket book เนาะไม่ใช่ text นะ
อืม
อืม
พวกนี้เราจะมีเยอะมากแล้วผมว่ามันเป็นสิ่งดีมันแสดงถึงวัฒนธรรม literature ใช่ไหมอย่างของไทยเนี่ยเรากินข้าวกัน50 บาทสมมติแต่เราต้องซื้อหนังสือ pocket book เล่มละ300อย่างเงี้ย
อืมใช่
ใช่ไหมแล้วราคาก็ไม่ได้ลดเลยใช่ไหม คุณภาพก็แบบหนึ่งหน้าเขียนอยู่2บรรทัดเงี้ยแล้วก็ฟุ้งไปเรื่อยอ่ะแก่นไม่มีอ่ะนะ ผมว่ามันก็บอกอะไรบางอย่าง
อืม
หนังสืออีกอันนึงที่หนักมากก็คือเกี่ยวกับของที่เราสะสม
อืม
อืม
ผมเนี่ยหนึ่งโอกาสคือเราสะสมสแตมป์เนาะ
อ๋อ
เพราะเราอยู่ในศูนย์กลางของเราอยู่ใกล้ยุโรปมันส่งหากันได้มันยังเป็น union ไออะไรนะสหภาพยุโรปEU ก็เรามีสแตมป์เยอะเราก็สะสมสแตมป์ได้ที่ถ้าซื้อมันจะได้ประหยัดค่าส่งใช่ไหมเราก็จะได้หนึ่ง
ใช่
สองเราก็จะสะสมของแบบโปสการ์ดใช่ไหมโปสการ์ดเก่าเราก็จะมีเงินตราเก่าเราก็จะมีของอังกฤษ
อืม อืม
เราก็จะสะสมอะไรอีกอะ เราก็จะซื้ออะไรกลับอีกล่ะ พวกถ้วยพวกแก้วเครื่องคริสตัลหรือว่าคริสตัลเนี่ยนะ
แก้ว อืมอืม ไวน์
ก็คือเครื่องไวน์เนี่ยเอากลับไม่ได้ไง
อ๋อ
เครื่องคริสตัลพวกเนี้ยนะพวก decanter คือโหลใส่เหล้าใส่ไวน์ใช่ไหมพวกแก้ว คริสตัลใช่ไหมแบบเก่านะครับ นอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังสะสมแผ่นไวนิลแล้วก็เครื่องเล่นแผ่นเสียง
อืม
ซึ่งผมว่ามันก็เหมือนเรื่องสแตมป์แล้วก็เรื่องหนังสือมันเป็นของถูก
อืม หนึ่งที่นู่นเป็นแหล่งผลิตเนาะ
เป็นแหล่งผลิตแล้วเป็นของถูกแล้วก็ของเก่ามีหาได้คือมัน
อืม ใช่ใช่ใช่
affordable แล้วมันก็ accessible ก็คือ ถูกแล้วมันก็ยังมีให้เลือกเยอะแล้วก็มีทุกแบบใช่ไหม
เพราะว่ายังมันยังเป็นวัฒนธรรมที่เขายัง keep ไว้ไม่ใช่ keep เขายังมี shop อยู่อะ แผ่น แผ่นไวนิลก็มี shop ของตัวเองอะไรเงี้ย
มันยังมีชีวิตอยู่
อืมอืม
มันยังมีอยู่มันไม่ได้ต้องรักษามันก็คือมันมีอ่ะมันยังมีนะครับ
มันยังมีอยู่เออแต่ผมว่าอีกสัก2-3 ปีก็คงไม่มีแล้ว
ก็ประมาณนี้แล้วกัน
ของผมส่วนตัวก็คือมีอันหนึ่งที่ลิงก์กับพี่มิกก็คือ
จะมาชี้หน้าฉัน
ลิงก์กับเนี่ยลิงก์กับพี่มิกก็คือมีไวนิล
เธอก็ชี้กลับสิเหมือนคนนั้นไง
มีแผ่นเสียงแต่แบบแผ่นเสียงของผมนี่จะผมจะไป bid ใน eBay มันส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นพวกนักร้องเก่าๆพวก Carpenter ที่เป็นศิลปินอังกฤษเป็นแบรนด์อังกฤษ อะไรเงี้ยมันจะถูกมากประมาณ2ปอนด์อะไรเงี้ยซึ่งถ้ามาซื้อที่ไทยแม่งเยอะแพงมากแต่ที่นู่น2ปอนด์3ปอนด์ก็หล่อเลย
อืม
กับอีกอันหนึ่งที่ผมเอากลับก็คือ คาเมรา หลากหลายมากเพราะที่อังกฤษหรือว่า เหมือนที่มิกบอกเลยมันเป็น EU เนาะเราซื้อกล้องเยอรมัน มันก็ ship มาให้มันไม่ได้แพงอะไรเงี้ยผมก็ซื้อผ่าน eBay กล้องที่ผมเอากลับมาก็จะเป็นพวก Twin Lens ไอ้ Rolleicord Rolleiflex อย่างเงี้ยที่นี่น่าจะหลักหมื่น up อะแต่ที่นู่นคือ100ปอนด์
อืม
ก็คือ4,000สภาพดี
อืม
บางทีไม่ถึงด้วยถ้าเราไปบิดอะไรเงี้ยอันนี้เป็นส่วนตัวนะบางทีก็อาจจะแค่แบบ80 70ปอนด์อะไรเงี้ย
สรรพากรจะมาจับเราไหม
เออ ไม่ผมไม่ได้เอามาเยอะเพราะว่าผมขายที่นู่นด้วยไง
อืม
ซื้อมา test กล้อง แล้วก็ test ฟิล์ม Ilford เพราะ Ilford ผลิตที่อังกฤษไง มันก็จะค่าล้างฟิล์มอะไรมันก็จะไม่แพงมาก
อืม
ก็จะได้กล้องที่สภาพดี กลับมา ที่ไทยครับน่าซื้อกลับมาครับสักตัว
อืม
ครับ ส่วนพี่กวางครับ
เราก็คงเป็นของทั่วๆไปไม่ได้เป็นของที่เก๋ไก๋หรือว่าอะไร
งั้นก็จบรายการเลยแล้วกัน
วะ ก็ถ้าเป็นของใช้ก็อย่างเสื้อผ้าเอามาเพราะว่าที่ไทยไม่มีไซส์
อืม
ที่ไทยมันจะสุดที่
มีแต่ไซส์ใหญ่ไม่ใช่นะ
ก็ใช่ที่ไทยมันจะจบที่สมมติว่าถ้าเป็นไซส์ยูโรที่ไทยจะขายถึงแค่42แต่ว่าที่อังกฤษมันจะ44 48 50อะไรเงี้ยมันก็จะเกินขึ้นไปอีกหรือว่าถ้าเป็นไซส์ UK เนี่ย Zara หรือ H&M ที่ไทยที่เอามามันจะถึงที่14
อืม
แต่ว่าถ้าเราต้องการเยอะกว่านั้นก็พอดีว่าดิฉัน
อืม เป็นไซส์คนที่นู่น
ตัวใหญ่
เออ
ก็เลยต้องซื้อที่นู่นเพราะฉะนั้น
รองเท้าด้วยเนาะ
อะไรที่ซื้อที่นู่นได้ก็หอบมาเพราะว่ามาที่ไทยก็จะไม่มีขาย แต่ถ้าเป็นของสะสมก็คือตุ๊กตาซึ่งมันก็บางอย่างไม่มีขายที่ไทยอะไรอย่างนี้ ตุ๊กตุนตุ๊กตานุ่มนิ่มหรือว่าโมเดล กุ๊กกิ๊กน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พวกของ จุกจิกบางอย่างที่เป็นแบรนด์อังกฤษซึ่งมันเฉพาะทางมากๆอย่างเช่นที่ปั๊มเล็บ ที่ไทยไม่มีขาย
ชื่อแบรนด์
ชื่อแบรนด์เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้มันก็จะเป็น plate ที่เอาไว้ปั๊มลายเวลาเรา paint เล็บอะไรเงี้ยเป็นสแตมป์
อืม
อะไรพวกเนี้ย ถ้าเรามาสั่งที่ไทยหรือที่จีนมันอาจจะมีแต่ว่าลายมันไม่น่ารักไม่เหมือนซื้อที่อังกฤษ หรือแม้แต่ไอ้คลั่งที่เราเล่นน่ะถ้าซื้อที่อังกฤษมันก็จะได้ตัวสแตมป์ที่น่ารักกว่า
อืม
งั้นอะไรพวกเนี้ยซื้อที่ยุโรปกลับมาไว้ดีกว่าแล้วเราค่อยมาซื้อ ยาทาเล็บหรือว่าตัวเทียนตัวข้างอ่ะมาซื้อที่ไทยก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นตัวปั๊มอ่ะซื้อจากที่นู่นใช่ตัวที่เป็นทองเหลืองเพราะลายมันจะสวยกว่ามาซื้อแถวนี้
ตัวทองเหลืองใช่ไหม
ถามมิสเตอร์บีนที่มีอะไรอีกไหมคะ
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ผมว่ายังไงมันก็แล้วแต่เราอ่ะมันก็อยู่ที่ว่าเราอยาก collect recollection ความทรงจำยังไง จะเอาอะไรกลับมาหรือว่าเราจะ afford อะไรบ้างได้เนาะ
จบได้ดี อ่ะ
มันก็อยู่ที่คนนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าส่วนมากถ้าไปเรียนกันผมว่าสิ่งที่ต้องเอากลับมาอีกอันหนึ่งก็คือปริญญา เนาะ
อืม
ผม
อืม
แล้วก็
จบด้วยคมคาย
ผมก็เอาคุยกลับมาด้วย
<laughs> ในส่วนของผมก็คือ ไปไม่ใช่ไปเรียนเนาะไปเป็น ผู้ติดตาม ก็สิ่งที่ได้ก็น่าจะเป็น ประสบการณ์ การไปใช้ชีวิตทุกอย่างเลยแตกต่างจากการอยู่เชียงใหม่
อืม
หนึ่งไปการที่ทำงานใหม่ๆเนาะ ทั้งในออฟฟิศแล้วก็ทั้งในครัวอะไรเงี้ยก็ได้กลับมาได้มิตรภาพบางอย่างที่หาที่ไทยก็จะเป็นคนละแบบ
ได้มิตรภาพและก็ได้ศัตรู
อันนี้ไม่พูดกันนะ
อ่า
ก็ถือว่า
ผมไม่เห็นได้ศัตรู
เป็นสิ่งที่
คนที่บอกว่าไม่ได้เพราะไม่รู้ตัว
มุมมองเนี่ยเราพูดไม่จบเลยเนี่ย
อืม
มุมมองความคิดอะไรที่เคยคิดแบบอยู่ที่ไทย
สนใจเป็นศัตรูผมไหมครับ
เป็นอยู่
โอ้ยไม่พูดก็ได้ไม่พูดละ
อ่า เห็นไหมคะว่ามันมีคนแบบนี้แหละ
โอเค ก็ตามนั้นครับ ก็ได้อะไรใหม่ๆกลับมา
ก็ คิดว่าให้ทุกคน enjoy life ในส่วนของตัวเองในแบบของตัวเองมากกว่าเวลาทุกคนบอกว่าไปอยู่อังกฤษมาเหรอทำไมไม่จุดจุดจุดเช่นทำไมไม่ไปดูบอลทำไมไม่ไปดูแฮร์รี่พอตเตอร์ทำไมไม่ไปอันนั้นอันนี้
เรียนแบบซะ
จะพูดแบบสุภาพก็คือสาระแน่เนาะมันเป็นชีวิตของใครใครจะทำอะไรก็ได้ใช่ไหม
แย่มาก
แย่มากนะคะ
เธอพูดแย่มาก
ไม่ฉันพูดสุภาพแล้วเพราะฉะนั้นใครทุกคนมีอังกฤษแบบของตัวเองทุกคนมีญี่ปุ่นแบบของตัวเองทุกคนมีอเมริกาของตัวเองที่จะ ใช้ชีวิตแบบไหนก็ได้บางคนอาจจะ prefer ที่จะอยู่ห้องไปทำงานล้างจานไปเรียนหนังสือมันก็เรื่องของเขาไม่ต้องไปบอกเขาว่าทำไมไม่ออกไป enjoy life ทำไมไม่ออกไปเที่ยว ก็มันเป็นวิธีใช้ชีวิตคนละอย่างกัน
เพราะว่าถ้าเราเชื่อว่ามนุษย์มันมีความหลากหลาย มันก็มี ที่ทางของแต่ละ category เยอะมากเยอะแยะมากมายในอังกฤษเนี้ยบางคนชอบ
อืม
ale ก็กิน ale บางคนชอบลาเกอร์ก็ไปลอนดอนอะไรเงี้ยมัน คือเบียร์แบบเดียวมันก็มีให้เลือกตั้งเยอะตั้งแยะแต่จะมาบอกว่าโอ้ยกินลาเกอร์กระจอกกิน
อืม
ale กระจอกเงี้ยมันไม่ได้ไงเพราะมันมีหลากหลายมากอะไรเงี้ยผมก็จะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน
อืม ใช่ อืม
ด้วยเพลงNational Anthem
สวัสดี ครับ
God Save the Queen
ของชาติไหนคะ
God Save
รีบปิดเลยค่ะก่อนที่จะมีคนร้องยาวไปกว่านี้
again is Queen
บาย
เดี๋ยวเราพบกับแขกที่กำลังมาเลยนะครับเชิญครับอ้าวเปิดไม่ได้
<laughs> ห้ามเปิด ที่วันนี้เราจะชวนพี่มิกมาอัดคลิปพิเศษ
เราตะลุยห้องเลยนะครับไป
ไปพบกับคลิปลับเฉพาะให้ทุกคน
สวัสดีครับ
จ่ายเงินเป็นพิเศษค่ะ
สวัสดีครับ
เพื่อดูพี่มิกอ่ะเชิญได้ ตอนนี้เราอยู่ที่
เก็บกดนะเนี่ยเธอ
ห้องเช่า
เอาไม่เช่า
เพลงขึ้นสิ
มันร้องอยู่ไหนก่อน
ประตูห้อง <laughs> ทุกคนร้องได้อะ
เออ เดี๋ยวมันเพลงอะไรที่มันมีรองเท้าอยู่หน้าห้องอ่ะอ๋อเออเนี่ย
ก็เพลงนี้แหละ
พอแล้ว
มันใช่จะได้ซูมมาตรงนี้ไงโอ้มีเกลือสามกู้อ่ะ
เนี่ยดูคนที่แต่งตัวดีนะให้ดูนะหัวจรดเท้า
เออ
แต่เขามาด้วยรองเท้าคู่นี้นะคะ